อย่าพูดคำว่าไม่ทำกรูบานก็ไม่เป็นไร เพราะคำนี้อาจจะทำให้หลุดจากแนวทางของท่านนบีโดยไม่รู้ตัว ถ้ากรูบานคือซุนนะห์ทำไมบางคนถึงบอกว่าไม่ต้องทำ หลายคนเคยพูดว่าฉันไม่เชือดกรูบานก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ฟัรฎูนี่นา แต่รู้ไหมคะว่าแม้การเชือดกุรบานเป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์แต่มันคือซุนนะห์ที่นบีไม่เคยเว้นเลยแม้แต่ปีเดียว และไม่มีบันทึกเลยว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยสั่งให้ใครเว้นเลยเช่นกัน ผู้ใดมีความสามารถแต่ไม่เชือดกุรบานอย่าเข้าใกล้ที่ละหมาดของเราคำพูดนี้ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่คำขู่แต่เป็นคำตักเตือนว่าสิ่งที่เราละเลยอาจทำให้เราห่างจากแนวทางของท่านอย่างไม่รู้ตัว อิสลามไม่ห้ามการบริจาคแต่ห้ามเปลี่ยนหรือแทนที่สิ่งที่ศาสนากำหนด การเชือดกุรบานคือการปฏิบัติที่ถูกบัญญัติไว้ในอัลกุรอานและซุนนะห์ไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกทำหรือไม่ทำตามความสะดวก บางคนมีข้อแม้เช่น ยากจน เป็นผู้เดินทาง หรือหญิงที่ไม่มีหน้าที่ศาสนาก็มีข้อยกเว้นอย่างชัดเจน แต่หากเรามีทรัพย์ มีโอกาส แต่ยังเลือกที่จะละเลย เราควรกลับมาทบทวนว่าเรากำลังเดินห่างจากท่านนบีหรือไม่ ซุนนะห์ไม่ใช่สิ่งเล็กๆที่จะละได้ แต่เป็นสะพานที่เชื่อมเรากลับสู่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่าลืมแชร์คลิปนี้เพื่อเตือนใจและกลับมารักซุนนะห์ในทุกโอกาสค่ะ อินชาอัลลอฮ์